ครับโอ้ย ทุเรียนมีอยู่สองรุ่นนะฮะสองรุ่นตอนนี้เราก็จะมาดูมะนาวนะ มะนาว มะนาวแพงนะมะนาวแพง สวัสดีครับแฟนแฟนสอ Sai Rung ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็จะพามาชมสวน ของตายายนะครับ เดี๋ยวเราไปชมว่าผลไม้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันไป
ตอนลวกอ่ะ
โอ้ยไม่ทันกินอ่ะ
<laughs> มา
ไม่ทันกินเก็บร่วงด้วย
มาพอดีเลยครับเจอเจ้าของสวน มังคุด กำลังสุก เนี่ยที่พงนี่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 เนี่ยปลายเนี่ยเนี่ยสองลูกสามลูกเนี่ย สามลูก สี่ลูกห้าลูกหกลูก เฮ้ยหลายลูกอยู่ฝั่งเนี้ยมานี่เลยนี่
นู่นเลยพ่อมีหลายลูกเลย
เอ๊ะ
ฝั่งนี้ก็มีเนี่ย
โอ้ใจเย็นดิโอ้โห
<laughs>
มองมอง
ดูครับ
มองไม่เห็น
นะครับ
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี
ลูกแรกของปีนะครับมังคุด ลองชิมดูก่อนนะครับ
ทีทีนี้
เห็นไหมเนี่ย
ลูกแรกของปีครับมังคุดนะ
เนี่ย
โอ้ยมันต้องสูง
อืม
ยาวไม้ยาวครับ
แซ่บครับแซ่บ ปีนี้ ฝนฟ้าแล้งนะครับฝนฟ้าแล้ง มันก็เลยทำให้ลูกเล็กนะครับ นี่นี่นี่บางเออนี่นี่ นี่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 สองสามลูกนี่ อีกอีกนู่นข้างในข้างในอีกลูก นั่นแหละ โอเค ก็พอได้ขายอยู่นะครับ
เออ
ค่ายา
ไอ้ยา
ค่ายาค่าปุ๋ย
ยายไม่มาเลย
<laughs> ยายาไม่มีนะครับมีแต่ค่าปุ๋ยนะครับ
ทักถามพ่อไหนยายยังไม่มาอยู่
อืม
ที่ตอนแรกมันตายดีไง ที่หน้าฝนไม่ค่อยตาย
อืม
จะมีจริงใช่ไหมยา
มีมียี่สิบยี่สิบเอ กิโลน
เหรอ ดีไม่ดีเอาแล้วมาจริงเอาแล้วสามกรอนกันเลย
ได้ได้
ไว้ฉีดตอนแรง
ไอ้ใครมีสวนพวกสวนพวกอะไรอ่ะ ก็ถามใครจะเอามั่ง
มันหนูว่าเซ็ตมั้ง
อันนี้ลองกองนะลองกองกำลังออกดอกนะครับ
นั่งเฉยๆยังร้องได้คิดดู
ลองกองกำลังออกดอก
เฉยๆยังร้องได้
ร้อนในร่มไม่ใช่
นะครับ โอเค ไปชมทุเรียนกันครับทุเรียน ทุเรียนดกอยู่ปีนี้นะครับ ครับโอ้ย ทุเรียนมีอยู่สองรุ่นนะฮะสองรุ่น ดกอยู่ครับดกอยู่ หลายสิบลูกอยู่ครับ นะ หลายสิบลูกอยู่ ดกดกเลย โอเค นี่ลูกใหญ่ใช่นี่ ฝั่งฝั่งนี้เก็บยัง โอ้ยนี่ร่วงบานเลยเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวต้องเดินดูไร่
อ๋อ
เดินทีละต้น
โอ้ยต้นต้นต้นนี้ลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ นี่ดูครับลูกใหญ่นะนี่ ครับ มังคุด นะฮะลูกใหญ่ ตัวนี้ต้น ต้นนี้ได้น้ำดีนะฮะลูกใหญ่ ส้มโอเราก็เป็นคล้ายๆส้มเกี้ยงไปเลยนะครับ <laughs> ลูกเล็กนิดเดียวนะฮะ <laughs> ส้มโอ เป็นส้มเอี้ยงส้มเกี้ยง <laughs> ลูกเท่าส้มเกี้ยงเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูมะนาวนะ มะนาว มะนาวแพงนะมะนาวแพง ตลาดลูกละสิบบาทนะครับนะ ลูกละสิบบาท ปลูกมะนาวอีกดีบ่ เนาะ แพงอันไหนเราก็ปลูกอันนั้นนะครับ <laughs> นะ มะนาวมะนาวแพงมากเลยช่วงนี้นะครับซื้อซื้อไม่ไหวเลย นะครับ ดกอยู่นะฮะ มะนาวดกอยู่ เราจะเก็บสัก สามสี่ลูกไปตำส้มนะ สามสี่ลูกลูกใหญ่ๆ มดแดงกัด กล้วยกล้วยสุก กินกล้วยก็ บรรยากาศร่มรื่นจริงๆ ชมบรรยากาศนะ อันนี้ไผ่นะไผ่ลวกนะครับ ไผ่ลวกของเรา นี่ต้นยางนานะครับ ยางนา ลองกองปีนี้ก็ <laughs> งูเขียวนะครับงูเขียว ถอนปีนี้ ถอนปีนี้สงสัยจะ ไม่ติดลูกไม่เห็นมีลูกเลย โอ้ปีนี้ทุเรียนไม่ติดลูกเลยครับต้นนี้ต้นเล็ก ปกติแล้วจะติดอยู่ เกือบสิบลูกนะครับนะ ปีนี้เลยไม่ติดเลย ไม่ได้ปุ๋ยนะนะ ปุ๋ยเขาก็มาใส่ตรงโคนไม่รู้ก็ใส่อะไรของเขานะนะ โอเค เงาะไม่มีลูกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ไม่มีอะไรนะฮะ เงาะ ลูกยังเล็กอยู่นะครับ เงาะไม่ดกนะไม่ไม่ค่อยติดนะครับเงาะ ไม่ค่อยติด ทีนี้หน่อยนะครับ ดูท่าทางแล้วไม่พอได้ขายนะนะ ต้องต้องดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ติดหน่อย นะครับ ติดหน่อย นะ เพราะปีนี้ติดน้อยนะครับ ติดน้อยมากเลย นะ ไม่ค่อยมีผลไม้นะครับปีนี้ น่าจะร้อนนะครับนะร้อนและแรงจัดนะครับ นะ นี่ลองกองนะลองกอง ลองกองก็ติดดกอยู่ครับนะติดดกเดี๋ยวมันติดลูก กระหลองกระแหลงนะครับนะ อีกอย่างน้ำเขา ไม่ถึงนะครับน้ำไม่ถึง น้ำไม่ถึงปุ๋ยไม่ได้ให้นะครับยาไม่ได้ฉีดนะครับ มันก็จะออกมาอีรูปนี้นะครับนะ เงาะ นะครับ เงาะก็ติดไม่เท่าไหร่นะฮะนะ เงาะติดไม่เท่าไหร่ผลไม้ปีนี้ นะปีนี้ก็ผลไม้ก็ น้อยนะครับ นี่ เราก็เอามาให้ชมกันนะครับผลไม้นะเงาะก็ มีนิดหน่อยนะครับติดไม่มากนะครับแล้วก็ทุเรียนมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ก็ติดดีอยู่อันนั้นนะครับแล้วก็ต้นเล็กก็ไม่ติดเลยปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นพวก ผลไม้ปีนี้น้อยมากนะครับ การบริหารจัดการน้ำ น้ำ คือน้ำไม่ถึงนะครับน้ำไม่ถึงแล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่พงแกเป็นลูกเขยนะครับพ่อตาแม่ยายเขาก็ยก สวนให้นะฮะดูแลแล้วก็ พอดีแก ดูแลสวนไม่เป็นนะครับนะ ก็น้ำไม่ทั่วถึงปุ๋ยไม่ทั่วถึงนะครับ มันก็ออกมาอีรูปนี้นะครับนะ ออกมารูปนี้นะ เดี๋ยว เอาไว้มังคุดนะครับมังคุดสุกแล้วนะครับ ก็จะเอามากิน นะครับกินที่สวนเลยนะครับนะ ช่วงนี้ก็ผลไม้นะครับออก ทั่วแล้วนะครับ เดือนเมษาพฤษภานะครับพฤษภานี่ก็ออกจะเต็มที่แล้วนะครับนะพฤษภามิถุนานะครับ ก็มีทุเรียนนะครับช่วงนี้ทุเรียนออก ออก เข้ามาเรื่อยๆนะครับเงาะมังคุดนะครับนะ ใครอยากหา ผลไม้กินนะครับนะ มีแล้วนะครับมา ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะ ผลไม้ปีนี้ติดลูก นะครับน้อยนะน้อยมากเพราะ บริหารนะครับบริหารจัดการน้ำไม่ทั่วถึงนะครับนะ ไม่ไม่ไม่ดีพอนะครับก็ จะติดลูกไม่ดีนะครับติดลูกไม่ดี นะแล้วก็ขาดปุ๋ยด้วยขาดปุ๋ยนะขาดปุ๋ยขาดน้ำ ก็ออกมาอีกรูปนี้นะครับนะ ถ้าน้ำถึงนะครับน้ำถึงปุ๋ยถึงนะครับ ธรรมดาดกมากเลยนะฮะดกมาก นะอย่างปีปีปีก่อนปีที่แล้วนะฮะ ก็อันนั้นติดดกอยู่นะครับติดดกเลยนะครับนะ ก็มาเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชม สอ Sai Rung นะครับคลิปนี้นะฮะ ชอบก็ฝากกดไลค์นะครับใช่ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะฮะนะ ก็ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ